ว่าเขาเจ้า
โอ้มันจะเวอร์เกินแล้วไอ้เจ้าแหมเห็นคนสวยไม่ได้เลยนะนอนเบียดเลยนะไอ้เต้า
ดูเพื่อนเขาทีนี้ ดูเพื่อนเขาทีนี้
เอาแม่แม่เตะปลั๊กไฟ
อ่าอ่าอ่า
ว่าง เมื่อคืนงานหนักเหรอลูกไม่ได้หลับได้นอน ไปตรวจงานหรือยัง ฮะตรวจงานหรือยังครับ ไม่ต้องออกไปนะมันร้อน ดูเมื่อคืนทำงานหนักแต่ละตัว
เดี๋ยวจะไปตรวจงานเหรอลูก
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่ต้องออก
ไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไม่ต้องออก ไม่ต้องออก
จะมาวนหาพ่อมันได้ไหม จะมาวนหาพ่อมันได้
เบิ่งบักบักเขาเจ้าโอ้ยหลับลึกขนาดเลยวะ
หลับลึก ฝันพร้อมเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อคืนเสียงดังไม่ได้หลับได้นอน
โอ้ย
ฝันด้วยนะฝันด้วยน้องฝันด้วย
อ๋ออ๋อโอเค
ถามข่าวพรเหรอลูก
พอหนักอยู่ลูกเมื่อคืน
จบแล้วหนักไหม
ข้าว
หนัก
พรเป็นอะไรเมื่อคืนถามสิ
เป็นบ้า
พรเป็นบ้าเหรอเบิ่งมันคุยเบิ่งมันคุย
เออ เออ
ถามที่ลูกพรเป็นบ้าเหรอ
ใช่เมื่อคืนปวดตัวเลยตื่นเช้ามาเต้นท่าอะไรก็ไม่รู้ข้าวเหนียวเห็นไหม
พรเป็นบ้า
มาถามข่าวเลย
เอออ๋อพรเป็นบ้า
อ๋อ
<laughs> ต้องทำใจลูกหมาก็บ้าคนก็บ้าอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันนี่มีแต่คนดีๆตัวนี้
<laughs> อืม
บ่มีคนดีแต่คนจ้ะ
พูดนะเห็นบ่นะ อันนั้นอะไร โหระพา
บุรพา
โหระพากับผักอีตู
อ๋อ บุรพามันเชย
กอดกัน
บุรพามันเชยค่ะต้องชื่อโหระพาไปเลยค่ะ
ไปตรวจงานลูกตรวจงานไป
ไปตรวจงานไป
ดูที่งานเขาเสร็จเรียบร้อยกันหรือยัง
นั่งรับ
นั่งรับบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้รับโอ้ยจะเป็นใส่ง่ายบัดนี้
โอ้ไปแล้วไปตรวจ
บ่ไปบ่ไปบ่ไปยายตรวจก่อน
เดี๋ยวในขณะที่ยายบอกว่าไปตรวจงาน
รับ <laughs> บ้านตอน
โอ้ไม่ไปไม่ไปไม่ไปอ่าไปไปไป
ไม่ต้องไม่ต้องอ๋อมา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 
ไปตัวเดียว
ปวด คอไป
โคตรพอไป ในขนาดนั้นอ่ะ
ตรวจงานลูก อันนี้ห้องยายไม่ต้องตรวจ โอ้ยนอห้องยายแม่ อืม ทางนี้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  ไปดูที่งานเขาเก็บของเรียบร้อยหรือยังมาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ตรงนั้นขึ้นไม่ได้แล้วลูกมานี่ข้างบนไม่ต้องตรวจ ตรวจข้างล่างนี่ แต่แดดมันร้อนนะ เออตรวจงานดูสิ เขาเก็บของเรียบร้อยหรือยังลูก ร้อนนะห้ามไปนานนะ ตรวจดูสิเก็บของเสร็จหรือยัง เก็บของเรียบร้อยหรือยัง โอ้ยคือเห็ดเป็นแท้นอ อย่าไปนานมันร้อน พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยตรวจงานกับปิ่น เรียบร้อยหรือยัง มามามา มาเร็วมันร้อนเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เสร็จหรือยัง ตรวจงานเสร็จหรือยัง นั่น เรียบร้อยไหมลูก หืงานเรียบร้อยไหมโอ้โอ้ไม่ไหวแล้วยายไม่ไหวแล้วร้อน โอ้โอ้โอ้เข้าบ้านดีกว่า โอ้ยจะเป็นเห็ดคือเถอะเนาะตรวจงานกับเป็นพี่น้องเอ้ยพ่อเลี้ยงไว้อยู่ที่นี่ เสร็จหรือยัง เรียบร้อยหรือยังบายเข้าห้องแอร์มานี่ยายเปิดแอร์ให้เร็วๆมานี่ มาทางนี้ ทางโน้นขึ้นไม่ได้ลูก ทางโน้นไม่ได้เขานอนกัน มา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 ตรวจงานเสร็จ ก็ต้องไปเป่าพัดลมเป่าแอร์ก่อนไปเร็วๆมันร้อนเฮ็ดคือคือไปตรวจงาน ไปแล่นไปเบิ่งกองขยะ แล้วก็แล่นมาเบิ่งโต๊ะ
อืม
อุ้ย
โอ้ย
เป็นนะ
บานนี้ข้าวเดียวก็เข้าบ้านแล้วฮ้อนบ่ไหว
เก่ง เก่งเถอะล่ะลูก
อ่าใครเก่งใครเก่ง
ใครเก่งยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นหน่อย
ใครเก่งยกมือขึ้น
ขอมือให้พรหน่อยเร็ว ขอมือได้ไหม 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 ไปไหนมา ขอมือได้ไหม ขอมือได้ไหม ขอมือ ขอมือได้ไหม ขอมือได้ไหมครับ ขอมือได้ไหม
ต้องให้บาส
เอ อ
ต้องให้บาสท
ยก ยกเร็วย ก ยก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขึ้นมายกขึ้นมา
จะเคล็ดจะเคล็ดแต่ว่าบ่จำ
อ่ะขอมือ ยกขึ้นมา นี่ไง
นี
ำนี่เก่งแท้
่เก่งมาก
เก่งมากไปสอนงานมา
เก่งมาก
กว่าที่สอนจัก
ให้รางวัลให้รางวัล
กว่าที่สอนบอก
ไป
bye bye ก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องเร็ว
bye bye bye.
บ๊ายบาย